ป้าแก้ว Channel สวัสดีค่ะ
กายเรา จริงๆแล้ว คนที่ทำร้าย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว Channel วันนี้ดิฉันจะมาอ่านเรื่องนี้ให้ฟังนะคะเอ่อเป็นกระทู้คำถามจากพันทิปนะคะ ของจากหมายเลขสมาชิก หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ เขาตั้งกระทู้คำถามมาว่าถ้าถูกฝรั่งทำร้ายร่างกาย เขาบอกว่าเรายังไม่ได้แต่งงานแต่อยู่ด้วยกันมาหนึ่งปีแล้ว เขาทำเราเจ็บทำร้ายร่างกาย แต่เท่าที่เขาเห็นร่องรอยที่เขาทำเขาได้แต่พูดว่าเขาต้องการควบคุมอารมณ์ให้เย็นลง ไม่ได้ตีเรา แต่ว่าหางตาเราเขียว ทั้งตัวระบม เขียวหลายที่ เขาบอกว่าอยากจะหาคนแชร์ความคิดเห็น อยากมีเพื่อนแลกความคิดเห็น ว่าสัน คืออันอันอันนี้เอาจากความคิดเห็นของตัวเองนะคะ ถ้ายังไม่ได้แต่งงานกัน แล้วเขาทำร้ายร่างกายเรา เมื่อมีครั้งที่หนึ่งต้องมีครั้งที่สอง ครั้งที่สามสี่ห้าไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตายหรือเราจะเลิกกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะทนทำไมคะ การที่ได้ผัวแล้วผัวเอาตัวเองมาซ้อมเป็นกระสอบทราย เฮ้ย เราไม่ได้ผัวนักมวยนะคะ ถึงผัวนักมวยเขาก็ไม่ตีเมียหรอก ผู้ชายดีที่ไหนมันจะตีเมีย ตีผู้หญิง เลิกนะคะ ดิฉันแนะนำให้เลิก อ่ะ คราวนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ มีท่านหนึ่ง บอกว่าเลิกสิครับ ถ้าคุณทนไม่ไหว หรือว่าคุณทนได้รักเขาจนยอมเจ็บทนได้ก็ทนต่อไปครับ เขาบอกว่าแนะนำให้จงรักตัวเองให้มากๆนะคะ ความคิดเห็นต่อไปก็คืออย่าคิดว่าฝรั่งมันดีกว่าผู้ชายไทย ฝรั่งที่เลวๆเยอะมาก แต่มันไม่จำเป็นต้องย้ายมาไทยเพราะค่าเงินแต่มันจำเป็นที่จะต้องย้ายมาไทยเพราะค่าเงินมันใหญ่กว่าเรา เขาคงหมายถึงเอ่อเวลาแลกแลกเป็นเงินไทยเขาได้เยอะกว่านะ ถ้ากลับประเทศมันก็ไม่พอกินผู้หญิงไทยก็หลงคิดว่ามันรวยหวังจะหาที่พึ่งทางการเงินแต่สุดท้ายกลายเป็นคนรับใช้ให้มันอยู่ฟรีกินฟรีแถมโดนซ้อมอีก ไม่นับไอ้พวกเอาแต่เที่ยวกลางคืนมั่วผู้หญิงเลี้ยงเมียน้อยเสียศักดิ์ศรีผู้หญิงไทยจริงๆถ้าคุณพึ่งตัวเองได้ก็ไล่มันกลับประเทศมันเลยเพราะถ้ามีครั้งแรกเดี๋ยวก็มีสองสามตามมาแน่นอนคุณจะทนไปเพื่ออะไรอันนี้เป็นความคิดเห็นของสมาชิกหมายเลขเจ็ดสองเจ็ดห้าสองหนึ่งเจ็ดเก้าเป็นสุภาพบุรุษเออเป็นผู้ชายนะคะ คราวนี้ หมายเลขความคิดเห็นต่อมาก็คือ ฝรั่งแรงเยอะมากน่ากลัวแฟนเราคนแรกของเราเจอกันที่ ยู เอส เอ แบบหุ่นนักกีฬามากอายุเท่ากันกับเราเล่นกันแบบสนุกมากเวลาไปว่ายน้ำ เราชอบเหวี่ยงทรายเปียกๆใส่หลังมันมันก็สนุกเหวี่ยงกลับใส่เราปรากฏแรงมันเยอะเราเจ็บมากจนต้องไปตรวจกับหมอเราด่ามันแบบทั้งเตะทั้งถีบบอกว่าเราผู้หญิงนะเว้ยเล่นเบาๆดีแย่แทนที่จะไม่เล่นกลับแทนที่จะ ให้เรายำมันอย่างเดียวดันเล่นกลับแรงทุเรศมาก ต่อมามันก็เล่นกับเราอีกตอนว่ายน้ำเราจับมันกดน้ำมันเลยเอาบ้างแล้วหัวเราะปรากฏเรา สำลักน้ำนะคะหายใจไม่ไม่ไม่ได้เราโกรธมากๆหลังจากนั้นเราไม่เคยเล่นกับมันอีกเลยคือรักกันดีแต่รู้ว่าไอ้นี่มันแรงเยอะเวอร์น่ากลัวเราเคยไปเจอฝรั่งคนหนึ่งตัวใหญ่ไอ้นี่ก็แบบชอบเต้นบน dance floor เราก็ไปเต้นกับมันแล้วก็แบบเต้นไปเต้นมาเผลอมาโดนหน้าเราแบบมันคงตั้งใจจะเบรกให้เราหยุดเต้นแต่แบบแรงเยอะหน้าเราบวมเลยนะคะ คือเข็ดมากๆกับฝรั่งต้องระวังพวกนี้แรงเยอะเวอร์อันนี้เป็นหมายเลขสมาชิกหมายเลขแปดเก้าเก้าสี่แปดศูนย์นะคะ ต่อไปหมาย สมาชิกท่านต่อไปที่มาออกความคิดเห็นก็คือจากที่เล่ามาเราว่าคุณก็พอจะมองเห็นอนาคตตัวเองแล้วนะคะถ้าจะทนอยู่ต่อไปกับคนนี้นะคะอาจจะยังลังเลไม่กล้าตัดสินใจตอนนี้ถ้าไม่แวบขึ้นมาคุณก็คงไม่เข้ามา หาคำปรึกษาในนี้หรอกใช่ไหมคะฝรั่งก็คนธรรมดามีทั้งดีไม่ดีปะปนกันไปดีมากดีน้อยแล้วแต่ว่าเราจะรับเขาได้แค่ไหนแต่ที่เราอ่านแล้วไม่ถูกใจก็คือเขาไม่ยอมรับว่าเขาทำร้ายร่างกายคุณพูดแค่ทำไปเพื่อควบคุมอารมณ์ ไม่ตีคุณแค่นั้นมันมากเกินพอแล้วสำหรับเราที่เคยเจอเขาเผลอทำร้ายพอรู้สึกตัวก็ร้องไห้ขอโทษแต่ครั้งเดียวก็เกินพอค่ะถูกต้องนะคะดิฉันเห็นด้วยกับ ความคิดเห็นนี้เราคงทำได้แค่แนะนำถ้าเป็นเราเราจะทำอย่างไรบ้างก็แล้วแต่ตัวคุณว่าจะตัดสินใจทำได้หรือเปล่าเราคิดเสมอว่าถ้าเขารักเราจริงเขาจะไม่ทำให้เราเจ็บจากประสบการณ์เราถ้าเขาทำเราเจ็บหนึ่งครั้งครั้งต่อไปต้องตามมาแน่นอนมันอยู่ในสันดานโกรธหรือโมโหขึ้นมาก็จะเผลอได้อย่าปล่อยให้ถึงขั้นให้เราเจ็บหนักเลยค่ะอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ง่ายๆเราคงแนะนำว่า ให้คุณลองคิดดีๆว่าผู้ชายคนนี้มีอะไรดีพอที่คุณจะทนเสี่ยงอยู่ด้วยถ้าเกิดขึ้นอีกครั้งเราแนะนำให้แจ้งความค่ะไม่ต้องไปสงสารหรือเป็นห่วงมันเขาจะเสียอนาคต ถ้าเขากลัวกลัว กล้าทำร้ายเราเขาคงไม่กล้ายอมเขาก็ต้องกล้ายอมรับผลที่ตามมาที่อเมริกาถ้ามีปัญหานี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่มากถึงขนาดเสียอนาคตกันเลยทีเดียวเราพูดได้เลยค่ะว่าผู้ชายไม่ไม่ได้มีแค่คนเดียวเลิกไปถ้าเจอคนดีๆก็คบไว้ถ้าไม่เจอก็อยู่บ้างอยู่เองได้บางครั้งก็ต้องใช้สมองร่วมกับหัวใจนะคะอันนี้จริงค่ะดิฉันเห็นด้วยอย่างในอังกฤษถ้าไม่ ถ้าสามีทำร้ายร่างกายเราเรานะคะ มีโทษนะคะ แล้วถ้าเราทำร้ายร่างกายสามีหรือแค่เอามีดขึ้นมาขู่แล้วสามีโทรแจ้งตำรวจ อันนี้ เราก็มีความผิดได้นะคะ เป็นเรื่องเซนซิทีฟมากค่ะ ในในต่างประเทศ นะคะ ความคิดเห็นต่อไปความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ คุณคะนี่ขนาดยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ แต่งกันไปแล้วนี่คงจะแย่กว่านี้ดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ อยากจะบอกให้คุณเลิกกับแฟนคนนี้ทันที คุณชอบคนแบบนี้เหรอคะ คนที่ทำให้คุณเจ็บตัวมันเป็นความรักที่ไม่ถูกต้อง ดิฉันมีแฟนเป็นฝรั่งเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ แต่งงานกันมาเป็นสิบปีก็ไม่เคยโดนอย่างคุณว่าสักทีเดียว ฟังให้ดีนะคะ เวลาที่เขาทำร้ายคุณให้ถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้ ถ้ามีเพื่อนให้บอกเพื่อนและให้เพื่อนจดบันทึกไว้ด้วย อย่าลืมว่าให้เลือกเพื่อนที่เข้าใจคุณแล้วไม่เอาคุณไปนินทาบอกต่อคนอื่น คุณเองก็ต้องจดบันทึกเหตุการณ์ไว้ด้วย ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะได้มีหลักฐานและพยานหากถึงขั้นรุนแรงให้แจ้งตำรวจ และหาคนช่วยเหลือคุณทันที อย่าตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง เพราะมันจะทำให้ชีวิตคุณแย่ลง ความรักไม่ต้องใช้ความรุนแรงค่ะ พูดกันดีๆก็ได้ คุณคิดว่าอย่างไรคะ มีอะไรติดต่อหลังไมค์นะคะ อันนี้ ของสมาชิกที่ใช้ชื่อว่า Desert Green นะคะ แล้ว เพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไง ในการที่ แฟนหรือสามีทำร้ายร่างกายเรานะคะ แล้วเขาไม่ยอมรับว่าเขาทำร้ายร่างกายเรา จริงๆแล้ว คนที่ทำร้ายร่างกายเรานั่น นั่นเขาไม่ได้รักเรานะคะ ถ้าเขารักเราจริง เขาจะไม่ทำร้ายร่างกายเรา นะคะ เขาจะไม่เห็นเราเป็น เป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ของเขานะคะ ถ้าคุณมีเหตุผลในการที่จะรักผู้ชายแบบนี้ คุณบวกลบคูณหารแล้ว คุณคิดว่าคุ้ม คุณก็ทนอยู่ต่อไป จนกว่าคุณจะทนไม่ไหวหรือจนกว่าคุณจะตายนะคะ แต่ถ้าถามความคิดเห็นนี่ฉันคิดว่าถ้าถามความคิดเห็นคนร้อยคน ก็คงจะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ก็จะบอกว่า เลิกเถอะ ใช่ไหมคะ ที่คุณมาตั้งคำถามแบบนี้ดิฉันคิดว่า คุณไม่เลิกนะคะ คุณไม่เลิกแน่นอนกับผู้ชายคนนี้ เพราะถ้าคุณเลิก คุณคงไม่มาตั้งคำถามหรอกค่ะ อันนี้คงเป็น เป็นการโดน โดนตีแล้วก็ มาขอความคิดเห็น แต่ว่า อยากแนะนำให้เลิกค่ะ เลิกดีกว่า เลิกดีที่สุดนะคะ เป็น เป็น เป็นอะไรที่ ไม่ ไม่น่าที่จะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ผู้หญิงคนหนึ่ง ได้มอบความรัก ความไว้วางใจ มอบชีวิตให้กับผู้ชายคนหนึ่งที่คิดว่าเขาสามารถปกป้องคุ้มครองเราได้ แต่ในที่สุดเขาเป็นคนทำลายมันเอง เขาเป็นคนที่ไม่ปกป้องไม่คุ้มครองเราแถมมาทำร้ายเราเอง คนแบบนี้อย่าไปเสียเวลาในชีวิตที่จะไปทนให้มัน ให้เป็นที่ระบายอารมณ์ของมันล่ะค่ะนะคะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ก็ มีเรื่องมาเล่าแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังมีเรื่องอะไรอีกดิฉันจะมา หาสรรหามาเล่าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ